เอกบรมราชันมิ่งขวัญชาติ ทรงครองราชย์ครองใจไทยทั้งผอง สถิตทั่วทุกถิ่นดั่งใจปอง มวลพี่น้องชาติไทยใจภักดี ทรงดำริพอเพียงหล่อเลี้ยงชน ให้พึ่งตนบนทางตามวิถี ดำรัสสั่งสร้างแนวทางล่ำวิธี พึ่งตนดีมีสุขทั่วทุกคน หยาดเหงื่อย้อยหยดรินลงดินด้าว เปรียบดังคราวฟ้าหลั่งสั่งสายฝน ดินแข็งกร้านกลายกับเบื้องยุคน ให้ได้ยนทั่วถิ่นแผ่นดินทอง พระทรงธรรมนำไทยให้พ้นทุกข์ เกษมสุขสดใสมิหม่นหมอง คราวพระองค์ญาตราเยือนมามอง ไทยทั้งผองร่มเย็นเป็นเด่นดี พระดั่งร่มใส่ทองของผองชน ไทยได้ยนเบื้องบาทพระทรงศรี อยู่ใต้ร่มแห่งพระบารมี จอมจักรีภูวนาถของปวงไทย เราประชาขอพระองค์ผู้ทรงศักดิ์ ที่ปกปักประชามาแต่ไหน ทรงเกษมสรานหฤทัย ขอถวายพระพรองค์ราชัน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุชาติจาริยาเลิศศักดิ์ รองผู้อำนวยการและพนักงานลูกจ้าง องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย